สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาพบกับการสอนเล่นทีม Dusk ล้วง Terminator นะครับ ที่มีหลายๆคนขอเข้ามานะครับ ว่าทีมเนี้ยหลังจากที่โดน nerf แล้ว nerf อีกเนี่ย จากซีซั่นที่แล้วเนี่ยซีซั่นเนี้ยยังพอเล่นได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าพอเล่นได้นะครับ อาจจะได้ไม่เก่งมากเท่าซีซั่นที่แล้ว แต่ว่าเล่นได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าในทีมของผมเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ คือเปลี่ยน plant ตัวหน้านะครับ เป็น plant หางแยมนะครับ เขา Leaf Bug นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างจี้ให้มากขึ้น บวกกับการใช้หางแยมนะครับ ติดสถานะผิดปกติให้ฝั่งตรงข้ามทำให้ Terminator เนี่ยเราใช้หาง Thorny Allergic เนี่ยตีได้ง่ายขึ้น อาจจะไม่ต้องชงก่อนนะครับ รวมถึงในเกมยื้อเนี่ยหางแยมจะมีประโยชน์มากกว่าหางแครอทหรือว่าหางพริกนะครับ แนวทางการเล่นนะครับ ทีมนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูลึกๆนะครับ ก็กลับไปชมคลิปเก่าๆได้นะครับ ทีมนี้หลักๆนะครับ ก็คือต้องเก็บจี้ให้ได้ สี่ จี้นะครับ เพื่อให้ดัสตัวกลางเนี่ยล้วงได้ ซึ่ง damage ของเขาอ่ะจะค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเกิดว่าล้วงโดน beast บาร์หรือว่านกที่ไม่มีเกราะเนี่ย ก็คือชุดเดียวตายแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าล้วงโดนตัวหน้า อาจจะชุดเดียวไม่ตายนะครับอ่าอย่างเช่นตานี้นะครับ เขาล้วงนะครับโดนตัวหน้า แต่ว่าด้วยความที่ตัวหน้าเนี่ยโดนต่อ damage ไปนิดนึงแล้วนะครับ ก็เลยชุดเดียวตาย ส่วนการ์ดของตัว Terminator หลังเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นก็พยายามอย่าเพิ่งใช้นะครับ เพราะว่าน้องเขาจะเป็นตัวที่เอาไว้สู้ late game ตัวสุดท้าย แต่ว่าบางโอกาสก็ใช้ได้นะครับ อย่างเช่นตาเนี้ยครับ เขาเห็นว่าการ์ดขึ้นครบเนี่ยก็ถือโอกาสปิด beast ไปเลย ถึงปิดไม่ได้ก็ฝาก stun ไว้นะครับ ทีมนี้เล่นยากขึ้นนะครับ เพราะว่าซีซั่นเนี้ย beast ค่อนข้างเยอะ แล้วทีมเราอะเป็นแท้งสามตัวเลย ที่จะแพ้ beast แบบเต็มๆเลยสามตัว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเก็บ beast ได้นะครับ ถ้าเหลือเป็นนกหรือปลาตัวสุดท้ายเนี่ย ที่ไม่มีท่าฟรี Terminator มันยังเก่งอยู่นะครับ ยังสามารถสู้ตัวพวกนี้ได้ง่ายมากเลย จังหวะใช้แยมนะครับ พยายามใช้จังหวะที่คิดว่าเขาจะใช้การ์ดมาหลายใบนะครับ เช่นอย่างตาเนี้ยนะครับ ทั้งปลาทั้งปีดเขาติดพิษหมดเลย ถือว่าคุ้มมากนะครับ ดัสตัวกลางนะครับ ก็เป็นตัวแทงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าปลาเขาใส่มาสี่ใบ ถ้าเกิดไม่ขีเนี่ยก็ไม่ตายนะครับ สามารถยื้อได้สถานการณ์หนึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอเป็นปลาที่ไม่มีท่าฟรีอย่างตัวนี้นะครับ สู้ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าจี้เขาไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าเกิดคนเล่นเก่งๆเขาจะชงจี้มาเยอะมาก ทำให้เขาสามารถปิดเราได้ในสองตานะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยจี้เขาหมดแล้วนะครับ แล้วเขาสามารถใช้ได้ทีละสองใบ ไม่มีทางตีหอยแล้วแตกและตีเข้าเลือดได้เลยเจอสองแพนอย่างนี้เราพอสู้ได้นะครับ เพราะว่าทีมเรามี damage ที่เป็น damage แมลงเนี่ยอยู่ ก็คือหางทอนนี่อเลจิกเนี่ย ตีแพนก็แรงใช้ได้นะครับ จังหวะนี้นะครับ น้องเขาเลือกที่จะปิด plant ไปก่อน ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่แย่นะครับ เพราะว่า plant ตัวหน้าเนี่ยมันมี heal มันจะค่อนข้างน่ารำคาญเลยเราเขามี Leaf Bug สองใบเนี่ยทำให้เขาไม่กลัวจี้หมดนะครับ Leaf Bug เนี่ยต้องใช้ combo กับการ์ด plant นะครับ ถึงว่าจะได้จี้ ใช้ใบเดียวไม่ได้จี้นะครับสังเกตว่าจี้เราค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะว่าตามเมื่อกี้แพนเราชงจี้ให้ได้สองจี้เลยทีมนี้ถ้าเกิดมีจี้นี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าทั้ง damage ทั้งเกาะเนี่ย ถือว่าแน่นนะ ตาแรกถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ก็คือมือสวยเลยนะครับ ขโมยจี้ขึ้นคู่กับ Leaf Bug เนี่ย สังเกตจี้เรานะครับ มีถึงหกจี้เลย โดนขโมยไปสองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดการโลไม่ขึ้นนะครับ ก็ปิดแผนได้นะครับ ไม่ต้องคิดมาก ถ้าเจอ สองหนึ่ง แบบนี้ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่า Terminator เราเนี่ยสามารถ สองหนึ่ง ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าการขึ้นดี อันนี้ก็เป็นช็อตโชคดีนะครับ แต่ก็ว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเขาก็คลิมาใส่เราเหมือนกัน นี่น้องเขาน่าจะรอการลวงขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นเลย แต่มาลงตอนนี้ก็ไม่โดนละ โดนแพลนแทน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าปิดได้ ที่เราเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลย อันนี้ damage พอดีเป๊ะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคำนวณมาหรือเปล่า ไม่ติดหลังหอยด้วย คนที่เล่นหลังหอยมานานๆนะครับ ก็จะพอคำนวณ damage ได้นะครับ ว่าเท่าไหร่เนี่ย หอยถึงแตกถึงไม่แตก เวลาเจอสองปลานะครับ ส่วนใหญ่ตาแรกเขาอะจะไม่ค่อยเก็บจี้กันนะ ยิ่งถ้าเกิดเขาเห็นว่าฝั่งเรามีการ์ดขโมยจี้หรือทำลายจี้เนี่ย เขามักจะใส่ damage มาสามใบ เพราะงั้นน่ะ คาดเดาพอได้เลยนะครับว่าตาแรกเนี่ยเขาจะใส่มา เราก็ใส่แยมรอได้เลยนะครับ เขาก็เอาไปสาม stack นะครับ ถือว่าคุ้มมาก ทีมนี้เจอสองปลานี่คือสบายมากเลยนะครับ เพราะว่าแท้งสามตัวเนี่ยปลาเห็นแล้วแบบท้อนะครับ ตียังไงก็ไม่เข้า เขาต้องเสียการ์ดหลายใบมากเลยกว่าจะปิดเราได้ตัวหนึ่ง แต่ก็ต้องอย่าประมาทนะครับ เพราะว่าคนที่เล่นปลาเก่งๆเนี่ย เขาก็จะสามารถเก็บจี้เก็บการ์ดได้เยอะมากแต่ถ้าเกิดสถานการณ์หนึ่งหนึ่งนะครับ เป็นปลาที่ไม่มีท่าฟรีเนี่ย ยังไงเราก็โอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับ ยิ่งถ้าเกิดจี้เขาไม่เยอะนะก็ต้องอย่าลืมพื้นฐานนะครับ เรื่องของการใช้สตันเพื่อเจาะเกราะ หรือว่าการลด speed อะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องพื้นฐานเลยที่คนเล่นหลังหอยต้องรู้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญก็กลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับถ้ารอดตอนนี้ไปได้นะครับ โอกาสชนะสูงมากนะครับ เพราะว่าจี้เขาหมดแล้ว การที่จี้เขาหมดเนี่ย แล้วเราใช้หลังหอยเป็นหนึ่งใบเนี่ย ทำให้เขาตีไม่เข้าเลือดเรานะครับ เพราะว่าเขาตีหนึ่งใบเนี่ย หอยแตกปุ๊บ อีกใบหนึ่งก็ติดสตันแหละ ไม่เข้าเลือด แต่ว่าฝั่งนู้นเขาก็เล่นดีนะครับ ตอนนี้เขาใช้มาแค่หนึ่งจี้นะครับ ทำให้ตาหน้าเขามีสาม โอกาสที่จะตีเข้าเนี่ย มีอยู่นะครับ แต่ว่า damage ไม่พอนะครับ และติด stun โดนเจาะเกราะตายก่อน อันนี้น่าเสียดายแทนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บอกเลยว่าทีมนี้ยังเล่นได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีตัวเหลืออยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครคิดจะซื้อตัวมาเพื่อจัดทีมเนี่ย แนะนำเป็นทีมอื่นดีกว่านะครับ อาจจะเป็นทีม แพนเมกเบิร์ดที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่าอยากให้รีวิว อยากให้สอนทีมไหนเนี่ย ก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ